อ้าว
หอยมาจากตลาดลานโพ ตลาดลานโพนั้นโก้จริงๆตืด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  นะครับ โรยไปเลยครับ อินเสิร์ตเข้ามาใกล้ๆครับตากล้องครับ นี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเราฮะ ราดลงไปอย่างนี้เลย ฉ่ำๆมานะฮะมานะฮะโอ้โหไปฮะ หาอะไรกัน อืมหวาน
อืมเต็มปากเต็มคำ
อืม
แบบเต็มคาราเบล
อืม อืม
อืม เอาไป
กระถิ่นข้างทาง
อืม
อืมหวาน สดมากครับ ตัวใหญ่มากอืม อืม อืมหวานหวานหวานมากเลยครับ อืมขอลองอีกตัวฮะ ตัวหนึ่งนะฮะ จิ้มใส่ลงไป
ซีฟู้ด
ลงไป
หอมเจียว
โรยไปแบบนี้เลยฮะ ไปฮะ อืม บอกเลยว่าหวานมากฮะ สดมาก กินกับกระถินหวานมากเลย อืมนาโบมาลองอืม เดี๋ยวทำให้ ตัวใหญ่เลย เดี๋ยวทำให้น้องโบครับ
กระดองมันใหญ่มากเลยนะ
หอมเจียวโรยลงไปแบบจุกๆเลยฮะ นะฮะ อือหือ
โอ้ยมันเยอะไปหรือเปล่า <laughs> แกล้งกันชัด
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับจัดไปครับเจ้าเขียวครับ อ่ะ อ่ะถือกล้องมาเดี๋ยวถ่ายให้ นี่ฮะ
ๆมาค่ะ
จัดแบบเต็มคาราเบลไปเลยครับ หนึ่งสองสาม อ่า หันหน้ามางี้นี่ อือหืออือหืออือหื
อื
อ
ม
เต็มปากครับ
อืม
อะไรครับเต็มปากเลยครับ ทิชชู่มาเช็ดเร็ว กินแล้วหวานหวาน หวานมาก อือหือ
อืม
เป็นไงฮะ ไอสักตัวไหมฮะ
อืม มันใหญ่ไป อืม
อืม อร่อย very good นะฮะ